สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
NJ Story
และวันนี้เรามีภารกิจกันครับผมภารกิจของเราก็คือ
ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่ใช่ครับทุกคนเราจะไม่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับภารกิจของเราวันนี้นะฮะเราจะเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับผมว้าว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 เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้กันนะครับน้องนุ่นคิดว่าภารกิจของเราวันนี้จะสำเร็จหรือไม่
สำเร็จ
สำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ต้องติดตามนะครับแต่จะให้กำลังใจกันง่ายๆครับทำยังไงดี
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ
ถูกต้องนะครับผมกด Subscribe ให้กำลังใจกันนะครับจุดเริ่มต้นของเราวันนี้เราจะเริ่มต้นที่บริเวณสนามหลวงนะครับหน้าวัดพระแก้วด้านหลังนี้เลยสวยๆนะฮะและเราจะเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันครับทุกคนระยะทางจะกี่กิโลและช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ได้สำเร็จหรือไม่ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับผมไปสู้ ทุกคนครับตอนนี้เราเดินมาถึงท้องสนามหลวงแล้วนะครับนี่ครับผมสนามหลวงของเรา นะฮะตอนนี้เราเดินได้ประมาณสัก500 เมตรได้ไหม ประมาณ500 เมตรนะครับโอเคถึงจุดนะ สนามหลวงนะครับเดี๋ยวเราจะเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันทุกคนมาดูว่าจะสามารถ ปฏิบัติภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่นะทุกคนติดตามให้กำลังใจกันนะครับผมทุกคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากมาออกกำลังกายที่ท้องสนามหลวงนะครับมาเดินมาวิ่งมาปั่นจักรยานอะไรแบบนี้ ประตูทางเข้านะมีรถเอารถมาจอดได้นะครับเขาเปิดตั้งแต่7 โมงเช้านะฮะแล้วก็สามารถเข้าได้ถึง3 โมงแล้วก็ประตูทางออกเนี่ยปิดประมาณ 5-6 โมงเย็นนะนั่นหมายความว่าตั้งแต่7 โมงมาจอดได้ออกกำลังกายได้จนถึง 5-6 โมงเย็นเขามีห้องสุขาเคลื่อนที่ให้บริการด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกเลยใครอยากมาเล่นว่าวเดินวิ่งได้หมดเลยครับทุกคนไปต่อกันทุกคนใกล้ถึงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเดินทางมาถึงสะพานอะไรนะ
สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสะพาน
สะพานพระปิ่นเกล้านะครับตอนนี้เราอยู่ฝั่งพระนครนะครับฝั่งสนามหลวงนั่นเองนะฮะโอเคตอนนี้คือจุดที่เราจะมา
พระปิ่นเกล้า
checkpoint จุดที่2นะก็คือสะพานพระปิ่นเกล้าเดี๋ยวให้ดูน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนเห็นไหม น้ำเยอะมากทุกคน เยอะเยอะจริงๆนะครับเนี่ยดู แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ไหลเชี่ยวมากนะครับน้ำเยอะนะฮะแล้วก็ตรงนี้เขาทำเขาเรียกว่าอะไรนะเต็งเอากระสอบทรายมากั้นน้ำแล้วนะทุกคนก็เป็นห่วงบรรยายทุกคนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันครับผมพร้อมไหมครับ
กระสอบทราย พร้อม
ไป โอเคทุกคนตอนนี้ หอมมากเราเดินขึ้นมาถึงตีนสะพานแล้วนะครับสะพานพระปิ่นเกล้านะเราจะเริ่มเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันแล้วทุกคนสู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้
สู้
โอเคงั้นเราไปเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันครับ ทุกคนครับตอนนี้เราเดินมาถึงครึ่งสะพานแล้วนะครับเราอยู่ตรงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับผมโอเคครับภารกิจนี้เหลืออีกนิดนึงก็จะสำเร็จแล้วนะฮะเป็นกำลังใจให้กันอีกรอบนะครับผมตู้ไม่ตู้
สู้
นี่เริ่มหอบมันข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาโอเคไปกันต่อครับผม ทุกคนเราทำสำเร็จแล้วตอนนี้เราอยู่ฝั่งธนบุรีแล้วครับผมเราเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสำเร็จแล้วครับผมน้องนุ่นครับเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
เหนื่อย
<laughs> โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ทำภารกิจที่1สำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปสู่ภารกิจที่2ครับนั่นก็คือช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้กันนะครับพร้อมไม่พร้อม
สอ
สู้ไม่สู้
งสู
โอเค
้
ระยะทางน่าจะประมาณ500 เมตรได้นะครับโดยประมาณนะ500 เมตรไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าผมจับระยะทั้งหมดนะตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเรานะฮะบริเวณร้านกาแฟแถวศาลเจ้าพ่อเสือแล้วก็เดินมาเรื่อยๆเลยนะครับโอเคครับอย่าลืมให้กำลังใจกันนะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันต่อครับผมไปทุกคนเฮ้ย โอ้ตอนนี้เราเดินลงมาด้านล่างแล้วนะครับดูปริมาณน้ำทุกคน นี่น้ำมาถึงตลิ่งแล้วนะทุกคนน้ำเยอะมากเลยครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีคำถามว่านะครับเดี๋ยวเวลาใครดูคลิปนะก็จะมีคำถามใช่ไหมถามว่าทำไมพี่จิ๊บกับน้องนุ่นทำไมไม่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอันนี้บอกตรงๆเลยนะครับเราไม่อยากเสี่ยงครับเราทำอะไรด้วยอะไรวินยูชนคนปกติเขาทำกันนะฮะเราจะไม่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะแล้วมันจะเป็นการสร้างภาระให้กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น กู้ภัยอาสาสมัครหรือว่าหน่วยงานราชการนะครับสร้างภาระให้กับคนอื่นเปล่าๆนะทุกคนรวมไปถึงนะครับถ้าเกิดเราทำแบบนั้นน่ะก็จะเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เยาวชนลอกเลียนแบบนะเพราะสมมติว่ามีคนทำแล้วทุกคนโอ้ยดีใจชื่นชมหรือว่าดูเป็นวันแมนโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเยาวชนของเราเนี่ยเอาไปเลียนแบบไปว่ายน้ำข้ามบ้างข้ามแม่น้ำโขงบ้างข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบ้างมันก็เป็นอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำสิ่งดีๆเราทำได้ครับไม่ต้องทำอะไรให้เป็นเสี่ยงแล้วก็เป็นภาพลักษณ์หรือว่าทำให้เยาวชนเลียนแบบนะทุกคนโอเคไหมใช่ไหมครับน้องนุ่น
อืม
น้องนุ่นบอกว่า ไปเราไปต่อครับภารกิจที่2ของเรายังไม่จบนะฮะช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ครับไปครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราเดินห่างจากสะพานพระปิ่นเกล้ามาอีกประมาณเกือบ2กิโลนะครับตอนนี้1โลกว่าแหละตอนนี้เราอยู่ที่คลองบางกอกน้อยแล้วเรากำลังจะข้ามสะพานคลองบางกอกน้อยกันนะครับทุกคนนี่ด้านหลังเป็นคลองบางกอกน้อยครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ไหนครับ
ศิริราช
ใช่ครับโรงพยาบาลศิริราชนะครับนั่นก็คือภารกิจที่2ของเราครับไปช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้กันครับทุกคนไปครับเข้าไปข้างในกันดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะครับตรงนี้คืออะไรครับน้องนุ่น
ศิริราชมูลนิธิ
ศิริราชมูลนิธินะครับคือ
มูลนิธิ
มูลนิธิคือจุด
มูลนิธิ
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 โอเคนะครับตามนั้นแหละก็คือจุดที่เราจะช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ได้นะครับแต่ว่าข้างในเนี้ยผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรนะอาจจะเป็นเสียงบรรยายนะครับเพื่อไม่รบกวนเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดต่อด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับไปครับทุกคนเดินเข้าไปด้านในกันนะครับด้านในก็จะเป็นห้องแบบนี้นะครับสำหรับใครที่จะบริจาคก็สามารถเดินเข้าไปที่บริเวณเคาน์เตอร์ได้เลยครับผมถ้าสมมุติเคยบริจาคอยู่แล้วก็แค่แจ้งชื่อนามสกุลนะฮะก็จะสามารถยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อรับบริจาคได้เลยครับและเกิดใครยังไม่เคยบริจาคก็มากรอกข้อมูลนะฮะเป็นเอกสารข้อมูลส่วนบุคคลของเรานั่นเองนะครับผมและในวันนี้ครับพี่จิ๊บกับน้องนุ่นขอบริจาคให้ผู้ป่วยยากไร้500 บาทนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องๆและผู้เสียชีวิตนะครับจากเหตุหนองบัวลำพูก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้น้องนุ่นได้อะไรมาบ้างคะ
มีเขาเรียกว่าอะไรอะ
จดหมายใบรับเงินใบรับเงิน
จดหมาย ใบรับเงิน
แล้วก็มี
แล้วก็มีแอลกอฮอล์สเปรย์แล้วก็มีธงมหิดล
แอลกอฮอล์แล้วก็มีธงมหิดลนะครับก็สำหรับใครที่สนใจจะมาช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้หรือว่ามาบริจาคนะครับเปิดทุกวันนะ เปิดทุกวันแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามาวันหยุดอย่างเงี้ยเขาจะปิดที่ 4:30 นนะครับวันธรรมดาปิด 5:30 นก็มาร่วมบริจาคได้แล้วก็เงินที่บริจาคสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีสิ้นปีได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น2คนเงี้ยพี่จิ๊บกับน้องนุ่นใส่ชื่อ2คนเลยก็จะไม่ได้เอาไปลดหย่อนนะครับเพราะว่าเรามีลดหย่อนบ้านอยู่แล้วนะทุกคนก็คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้กำลังใจผู้ป่วยยากไร้นะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่าครับไปน้องนุ่นไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตปิดคลิปนี้ก่อนนะครับโอเคไหมน้องนุ่น นะครับเพราะว่านี้เราทำภารกิจสำเร็จทั้ง2อย่างนะอย่างแรกก็คือเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างที่2ก็คือช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้นะครับระยะทางที่เราเดินมาทั้งหมดนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูผมใช้แอปจับระยะเวลาด้วยนะนี่เราเดินไปทั้งหมด5 กิโล 5.5 กิโลเมตรนะครับใช้ระยะเวลาทั้งหมด1ชั่วโมง30 นาทีนะครับทุกคนเห็นไหมว่าการทำบุญหรือการช่วยเหลือผู้อื่นครับไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงหรือสร้างภาระให้กับใครเราก็สามารถที่จะทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้นะครับผมถ้าอยากจะท้าทายศักยภาพทางร่างกายก็มีวิธีการอีกเยอะแยะเลยครับเราไม่จำเป็นต้องไปว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาให้เสี่ยงเลยนะครับทุกคน ดีไหมครับน้องนุ่น ก่อนจากกันอย่าลืมทำอะไรครับผม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีๆจาก NJ Story นะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ให้ดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยากันการกลับเลย